สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกนะคะ มาแล้วนะคะสี่กอเห็นฟุตบอลตกปักเลย ว้าพลพลูกผู้พายป่ะนี่
มินน้อยสวัสดีค่ะสวัสดี
อะไรสาวน้อยนี่ทำไมอันแบบนี้
โอ้แอดมิน
รับ
อ้า
น้อยมาแล้วพี่น้อง
วโอ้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 
อ้าวเล่นทำไมต้องหลบอยู่ในตูดแบบนี้
อุ้ยเขาอายป่ะนี่
อุ้ยอายแล้ว
มิน
อายอะไรนักหนา
มิ
อ่าฮะ
น มินจ๋าวิ่งมา มาไปแอนเร็ว
มินจ๋าโมวแต่อายอยู่
เร็วคิดถึงไปแอน
อ่ะเร็ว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 ประกอบช่างใหญ่เร็วประกอบช่างใหญ่เร็ว
เร็วไปแอนคิดถึงเร็ว เร็ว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 
เร็วประกอบช่างใหญ่เร็ว
เร็วเร็วเร็ว
อ่ะ
วันปีใหม่ย่า
ไปไว้ก่อนช่างยาย
น้อง
ชี้ไปบ้านก็ไม่ได้ไอ้นี่เลยนะ
หวัดดีจ้า
ไปไปกอดช่างใหญ
จ้า หวัดดีจ้
่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เอ็มสวัสดีครับลูก
า อ่ะ
มา
โอ้ยขี้
ป้าไทย
โอ
องค์
บ้าน
้ยนึกว่าจะได้มาหาส
ขี้องค์
สวัสดีครับ
วแล้ว
ครับ
ไปกอดใคร
อะไร
ไปกอดหน่อย
ลืม
เอาพี่พี่น้ำมนต์มีลูกบอลสีชมพูไม่ประกอดในช่างใหญ่หน่อย
เอ้ยไปถามช่างใหญ่ดิช่างใหญ่ว่ามีลูกบอลนะ
เออไปถามลุง
สีชมพูมีไหม
อ่ะยิ้มอ่ะยิ้มเสร็จแล้วนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
จะไปเยอะละหาย
ยิ้มแล้ว
ลูกบอลไหม
เออ
ได้ไหม
เอาจะเอาสีอะไร
ฮะ
มีน้อย
ลุงบอกว่ามีสีเขียวด้วยนะ
เอาสีชมพู
เอาสีชมพู
เอาสีชมพูมีดอกไม้ด้วย
มีการ์ตูนด้วย
เอ๊ะไม่คิดถึงขนมวะนี่
มันมีไหมเนี่ย
มีน้อยไม่คิดถึงขนมบ่หึ
ไปยังเอาเร็ว
ลูกกินข้าวแล้วบ่
เบียมยังเอา
มาแล้วนะคะ
ไปกินข้าวเอาพี่น้อยเอาคุณลุงนี่ด้วย
ก็ คือทุกคน อื้อหือดูนะ
เดินมาเอา ไป
บีเอ็มเดินมา
จ่าเอ็มสวัสดีจ้า
เอากุ้งสดมาพร้อมได้ลูกเอ้ย
พูดดังก็พูด
เพราะพี่ทราบประหยัดเป็นตีสี่บุ
มาเร็ว ไหนมาขอหอมหน่อยเร็ว พี่น้อยมา
พูดดังก็พูดดังไม่ได้
ย่าเขาลืมเราจริง
ลืมแล้วผู้เพิ่นน่ะเพิ่นอยู่กกอกแล้วเพิ่นลืมเฮาแล้ว
ๆ มันยังไม่ปล่อยเลย ตัวปล่อย
โอ้ลูกบอลมาเตะด้วยป่ะเนี่ย
อ่า ลูกบอลมาเตะด้วย
ร้อยกว่าบาท
เอ็มโอ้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 เอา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 
เตะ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 ครับ
อ่าเตะเลย
เตะ
เตะนี่เตะเตะนี่ฟุตบอลต้องเตะอย่างนี้ฟุตบอลเนี่ยปั๊บจับปั๊บ
เตะยังไม่เป็น เตะยังไม่เป็นสวัสดีค่ะ
อ่าเนี่ยครับ เตะเตะเตะเลย
สวัสดีปีใหม่ป้าไปกินข้าวกัน
เตะนี่ไม่ใช่ เตะบอลเตะบอล
กินข้าวเรียบร้อยแล้วบ่
เป็นนี่ครับสวัสดีครับ
กินข้าวกันปามิน
พี่สวัสดีครับ
มินเดี๋ยวผมยังกอดแท้นี่
มามาเดี๋ยวแม่ขึ้นไปเอาอันนี้ป่ะนี่
นี่สวัสดีครับ
นี่ขนมาเต็มคันเลยครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ โอ้โห
จะเ
หนุ่มหล่อ
สาว
อ
ของเรา
น้อย
จะเอ
สาวน้อยก็เขิน
เต็มคาราเบล
จะเอ
มา
คาราเบล
ทีไรก็ถ้ารถไม่เต็ม
จะเอ โอ้ยโอ้
นี่นะคะ คนไม่เต็ม
ย
เขิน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 
แต่ของเต็ม
ใครมาเนาะนี่ทำไม
ลืม
โอ้โห
เต็มคันเลยพี่น้อง
เออเอา กับ
ป้า
กับน้ำเนี่ยแหละมา
เขินน้องเขินอยู่
เกิน
เขินอยู่โอ้ของเล่น
อีกแป๊บหนึ่งก็วิ่งเต้นแล้ว
อ่ะจูนหน่อยจูนหน่อย
อะไรมาเนี่ยเต็ม
มิน
สาวปาน
รถเลย
มิน
เต็มหลังรถมาเลย
อันนี้ขึ้นเอานี่ก่อน มา
อุปกรณ์มาเพียบเลยมีอะไรให้ช่วยบ้าง
มีน้อย มีน้อย
อ้าว นี่แหละกิน
มาน้องกินข้าว
ง่วงนอนแล้วเนี่ย
โอ้มันจะรับความตื่นแต่เช้าคุณ
น้ำอะไร
ลุกตั้งแต่
แกดูทุกช่องขนาดเจ้าขึ้นเขาก็ดู
คำเอ็นเป็นว่า ตีห้าแล้วห้าครึ่งล้อหมุนก็เลยพากันลุกตั้งแต่เช้า
นัดค่อยเจ็ดโมงแปดโมงดีแล้วค่อยยังลุก
พอพี่พยายามกุ้งตั้งแต่ตีสี่
ว่า ว่า
คิดถึงแม่ดาไหมลูก
ไปลูกมาเดี๋ยวไปเอากุ้งกันในกุ้งอยู่ไหนเนี่ย
ไป
คิดถึงแม่ดาไหมมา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 แม่ดาอุ้มหน่อย
ไปไปกับพี่พลอยพี่พลอยน่ะพี่พลอยเดินเร็ว
ไปเอากุ้งลงเอาเขียดน้อยลงให้ป้าหน่อยนะเดี๋ยวป้าไปกลับไปเอารถนั่นก่อนชุดก่อน
มามากับสิ มากับสิมาลูกมา แล้วไปกับเปรี้ยวไปไปหาเปรี้ยวไป
ยืนยืนมาก่อน เปรี้ยวอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวป้ากลับไปเอาชุดก่อน
มาแม่ดาอุ้มหน่อยลูก
โอ้นี่นี่กระติกอันเนี้ยเนี่ย
ไปไปแม่ดาอุ้มหน่อยไป
ให้ไปได้อุ้มหน่อย
ไปไปหา
ไปไปกับป้าดา
ไปหาแม่บุญนะ
ไป
แม่บุญคิดถึงแล้ว
มีบุญมีบุญ
เออไหน
ตอนนี้ยังไม่ลืมอีกจักหน้อย
อืมจูนจูนอยู่จูนอยู่
โอ้จังน้อย
อ่ะอีกจักหน่อยก็ดื้อเหมือนเดิม
แม่บุญคิดถึงแล้วเอาบ๊ายบายกันบ๊ายบายกันไปหาแม่บุญก่อนเด้อคิดถึงแม่บุญนะจ๊ะไป
อ่ะไป
เราไปหาแม่บุญกันไปกินข้าวอยู่โคกเลย
โอ้ชุดสวยมาก เจ้า
มีบุญมี
ฮะ
ไปหาแม่บุญกัน
อะไร อ๋อ
ไปหาแม่บุญกันนะ
ของไอ้เบน
โอ้ตอนนี้
อ๋อในในช่องไปหาวิวนั่นเหรออืม
ไปเราไปหาแม่บุญกันเนาะ
ไป พากันกินข้าวหรือยัง เพราะว่าถ้าตำเยอะมันเสียไง
ตำพ่อกินเอา
หมดแล้ว
นี่ไงนี่พักอีเถิมนี่เฮ้ย
จ้า
นี่นี่นี่ให้เด็กๆนะกินนะทอดหมูนะหมูหันนะค่อยทอดไว้ให้อยู่นะ
บอกว่ามีอะไรนะ
ทอดหมูหัน หมูหันน่ะในตู้เย็นน่ะ
หมูหัน
หมูหัน คุณพิรวันจากอัน จากอันนั้น
โอ้ป้าเรากินข้าวแต่เช้าอย่าทับหนังสือนะ
เออตำมะโทกับอัน ค่อยตำมะโทมื้อเช้าเนี่ยตำมะโทกับอันมืดผัดก้อยอันนั้น มันจะมีหมูหันนะให้เด็กนะก็ต้มมะโถอันนั้นทาจุเจ้าอยู่ต้มมะโถอันเพนเลยว่าโถออกมาแต่โถอะไรนะเขาเรียกว่าโถอะไรเนาะ
ถั่วละเตาหรือถั่วอะไร
นี่แม่นั่นจ่าเฮ้ยโถเพนเลยเนาะโทโทรมาจากใต้
จะต่อ
ไม่ไม่ที่ที่เพื่อนส่งอันมาให้อันสตอมาส่งมาให้เราตอนนั้นนะยายยายคนเดียวกันนั่นแหละอ้าวเป็นตาแซ่บแท้หมกปลาเฮ้ย
มากินอีกยะกินอีกรอบ
หมกปลาบางซา
คุณเลย
กินอีกรอบ
เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวอันอันนี้ก่อนถ่ายคลิปกันแล้วถูกพูดอันนั้นบอกอ่าอ่าทำแล้วมันจะได้โอเค
เนาะ แก๊สมัน
แก๊สมันไม่หมุนนะนะแล้วก็ยิงฟับเลยล่ะจักรยานเถอะนะอันนี้เบน
เปิดแล้วแม่ รุนแรงมากเลย
ฟังอันนี้ ป้าแตนบอกว่าเราเข้าไปเอิ้นเพิ่นเราคุยกัน FC อยู่
โอเค โอเคโอเค
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยยังเข้าไปเอิ้นออกมา สิเลอบัดนี้คือเริ่มตาแท้สู
ตั้งไฟแดดไว้เนาะ
เอาก็ขุดลงเสมอเอ็ดอันนั้นบอกเอ็ด
ที่วางแบบเด้
โอ้
เจ้าบ่เอิ้นเพื่อนบ้านจะมาเนี่ยเพื่อนบ้านเจ้าไหมยังบ่เห็นโทรเลยได้มื้อนี่จะเที่ยงแล้วเด้
ทำอะไร ก็น่ะเด้เบดาเหมือนกันเลย
มัน พิมพ์ก็ได้ห้องอันห้องอันนี้ก็ได้มันก็มีพร้อมเดียวแล้ว
เด้งแห้งบ่ได้เนาะมันอายคนเด้
ฮะ
เด้งแห้งบ่ได้มันอายคนนั่งใกล้กัน
แม่นนี่ได้
ตกแป๊ะ
ต้องเปิดน้ำ
เข้าห้องน้ำปั๊มคือกันเด้มีกันห้องห่างๆเขาเขาบ่เข้าเขายังเข้าอยู่ห้อง
อย่าไปหามองอื่นบ่กันเชื่อกะยา
ยังหน่อยยังหน่อยต้องเว้นละแค่สองสามห้อง
แม่น
ต้องเว้นสองสามห้องเกิดมันเต็มเด้สมือเด้นะเลย
นอก นอกจากเขาจะมานั่งข้างเขาเนี่ยโอ้ยเวลาเขาจะปล่อยไหม
เอ้า ห้องเท่าคืออันนั้น คือมืออะไรโจเท่า
มันมืดซื่อ
บ่
ทำ story ทำ story
ๆมันไปไปฟิล์มโทรศัพท์
ไปอันนั้นได้มันไปมันไปบ้านโมงเด้ลุง
ไปก็ไปไปที่เดียว
ไปผู้เดียวมันว่าค่อยไปเอ็ดโทรศัพท์ไปไปเอ็ดอันนั้นโทรศัพท์
ในโทรศัพท์มันจะติดฟิล์ม
ลุงว่างพู้นแหล้วยังไม่ลงมาอยู่
นั่นแหละเพื่อนบ้านเจ้าน่ะโทรตามเลย
เพื่อนบ้านคอยนี่ล่ะยังมาลงมาเบิ่งคลิปแล้วอัดคลิปอัดหยังอยู่เด้
เออไปนะเออ
อ้อน
อืม
ปลามันอยู่ไสสัน
เพื่อนบ้านคอยนะ
ก็ต้องเอามาเยอะ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดี